พี่ว่ามันมอบประสบการณ์ใหม่ครับสำหรับคนรักการถ่ายรูป โดยเฉพาะ Portrait ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นหรือว่าไลฟ์สไตล์ครับ เพราะสำหรับพี่พี่มองว่าแฟชั่นครับมันคือการแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา การถ่ายภาพ Portrait เนี่ยมันเลยสะท้อนความเป็นตัวเราออกมาได้ง่ายที่สุดครับ สิ่งหนึ่งที่พี่ชอบมากที่สุดนะครับใน OPPO Find X แปด เนี่ยก็คือระยะเลนส์ใหม่ครับใน Portrait Mode เพียงแค่พี่กดเพียงแค่ครั้งเดียวเลยนะครับก็ทำให้พี่ได้เห็นมุมมองที่มันหลากหลายมากขึ้นแล้วครับ บางทีชีวิตมันก็อาจจะเหมือนแฟชั่นมั้งครับ เราก็ไม่ต้องเครียดมาก เราก็ชิลๆสบายๆ แค่เป็นตัวเราในแบบที่ดีที่สุดครับ พี่ว่าความสนุกนะครับมันคือการที่เราได้ทดลองครับ ได้เห็นตัวเองในมุมมองใหม่ ๆ เหมือนกับการที่เราได้ match สีเสื้อผ้าเนี่ยแหละครับว่าวันนี้เราจะใส่สีอะไรกับอะไรดี แต่การที่เราได้เห็นสีที่มันตรงเป๊ะเนี่ย มันทำให้เรารู้เลยว่าเราจะสนุกกับมันได้มากแค่ไหนครับ บางทีชีวิตไม่ต้องทำอะไรมันยุ่งยาก แค่ออกไปสนุกกับมัน และเป็นตัวเองไปกับ OPPO Find X แปด เครื่องนี้ที่พี่เลือก